ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับศึก M150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ 19 นะครับหรือว่าเกมที่ 2 ในเลก 2 แต่ถือเป็นเกมแรกที่พยัคฆ์ล้านนาได้เล่นในบ้านของครึ่งฤดูกาลหลังนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี FC ครับ 11 คนแรกของเชียงใหม่ FC วันนี้ได้เวลโก้พ้นโทษแบนกลับมานะครับรวมไปถึงไรฮานที่กลับจากอาเซียนครับแต่ไม่มีสราวุธเกิดศรีที่ติดโทษแบนนะครับนัดแรกเชียงใหม่ FC บุกไปเอาชนะถึงถิ่นอุทัยมานะครับ 3-1 วันนี้มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับอุทัยนี่ชนะมา 4 เกมรวดแล้วนะครับ จังหวะนี้ทีมเยือนทักทายก่อนนะครับลองส่องไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับณรงค์จันทร์เสวก โอกาสของเชียงใหม่แล้วครับสุชานนท์มาลีซ้อนกดด้วยซ้ายแล้วครับ ปล่อยบอลหนึ่งจังหวะแล้วครับก่อนที่จะยิงลูกนี้แต่ว่าออกหลังไป ไหลมาจังหวะนี้มาโดนขวางเอาไว้โดยฟาฮัดบิลังโหลดนะครับลูกยิงของกิติศักดิ์ และในนาทีที่ 19 นะครับเชียงใหม่ FC มาได้ประตูขึ้นนำจนได้นะครับโอ้โหจากคิมโบยงครับหมายเลข 19 มงขึ้นนำนาที 19 นะครับ ประตูที่ 5 ในลีกนะครับของคิมโบยงนะครับฤดูกาลนี้นี่ครับมา บุญเกียรติวงศาแจ่มพยายามจะปัดแล้วครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ ได้เฮก่อนนะครับแฟนบอลของพยัคฆ์ล้านนา เครื่องติดแล้วครับเชียงใหม่ตอนนี้มาเกือบจะได้ลูกที่ 2 แล้วครับสุชานนท์มาลีซ้อนนะครับยิงไปติดเซฟบุญเกียรติวงศาแจ่ม มาอีกครั้งหนึ่งครับ กระชากเข้ามา หาช่องแล้วเปิดลูกนี้พยายามจะตวัดยิงนะครับแต่ว่าโดนขวางไว้แล้วครับคิมโบยง ไม่ได้นะครับ เอาแล้วครับตะวันโอจะกระดกข้ามลูกนี้มามันสุดเหยียดไปแล้วครับแล้วบุญเกียรติก็ไม่ออกมาด้วยโอ้โห ยิงไกลลูกนี้ชนคานครับตะวันโคตรสุโบโอ้โหเต็มเต็มเลย โอกาสของทีมเยือนบ้างครับทำชิ่งกันลูกนี้แต่เรายังสมาธิดีอยู่นะครับสุวรรณพัฒน์ หาช่องยิงโดนชนนะครับโอ้โหณรงค์จันทร์เสวกแล้วยิงฟรีคิกก็โด่งข้ามคานไปแล้วครับ ยังไม่ได้ครับ จังหวะนี้โอ้โหพงษ์รวิชจันทวงศ์โดนแย่เอาไว้ครับโอ้โหก็เป็นทางด้านของจักรพงษ์แสนมหุงนะครับตามมาทัน ว่าเตะมุมลูกนี้ไม่ได้ครับโดนปัด ครึ่งแรกเนี่ยเชียงใหม่น่าได้หลายลูกจริงๆครับโอ้โหจังหวะนี้สุวรรณพัฒน์หมุนตัวยิงก็โด่งไปแล้วครับกัปตันเอก จบ 45 นาทีแรกครับเชียงใหม่ FC นำแค่ 1-0 นะครับทั้งที่มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ยังไม่คมพอมาดูกันต่อในครึ่งหลังครับทีมเยือนส่งสตีเฟนลองจิลแล้วครับลงมาแล้ว แล้วจังหวะนี้ลองจิล assist เลยแหละครับแล้วก็เป็นประตูตีเสมอเลยครับโอ้โหเป็นทางด้านของริคาโดซานโตสนะครับ เริ่มครึ่งหลังมา4 นาทีเลยครับอุทัยธานีตีเสมอได้สำเร็จเป็น1-1เนี่ยครับ จับที่1แล้วแปรอย่างใจเย็นเลยแหละครับริคาโดซานโตส ว่า โอ้โห โมเมนตัมเกมตอนนี้กลายเป็นของทีมเยือนบ้างนะครับมงโอ้โหเป็นการสกัดบนเส้นเลยนะครับของธรรมยุทธต้นคำนะครับว่าบรินเนอร์เอลิเก้ แล้วจังหวะนี้เรามาได้จุดโทษครับโอ้โหคิมโบยงลากลุยขึ้นมาแล้วโดนเตะโดยวัฒนากล่อมจิตนะครับผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษเลยแหละครับโอกาสขึ้นนำของเชียงใหม่ FC มาแล้ว คิมโบยงลุกขึ้นมายิงเองแต่ว่าชนคานเต็มๆเลยโอ้โหยังไม่ได้ครับประตูขึ้นนำ น่าเสียดายสุดๆเลยลูกนี้ เกือบเบิ้ลคนเดียวแหละครับมา ทีมเยือนมาใหม่ครับ คืนกลับมายิงลูกนี้เลี้ยวออกหลังไปแล้วครับก็เป็นวัฒนากล่อมจิตนั่นแหละครับ โอ้โห เอาละครับเชียงใหม่จังหวะนี้ไม่ได้สุดขาแล้วครับคิมโบยง เอาละครับลูกนี้ มาเกมรับเราก็ยังไม่พลาดนะครับ ยิงไกลก็โด่งข้ามคานไปครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นอุทัยธานีนั้นดูจะทำได้ดีกว่าเชียงใหม่ FC ซะแล้ว หมายความครับลองจิวแทงลูกนี้ผ่านหน้าประตูไปครับโอ้เสียวแวบเลย เอาละครับคิมโบยงหาช่องยิงลูกนี้ไม่ฉลับออกหลังครับโอ้ใกล้จะจบแล้วครับตอนนี้ ได้แต่มุมครับเชียงใหม่ เปิดเข้ามาขึ้นไปมงโอตะวันโคสโพแล้วไป กักกันกับเวลโก้นะครับมา สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับวันนี้ถือว่าน่าเสียดายเลยครับเชียงใหม่ FC เปิดบ้านเสมอกับอุทัยธานี FC ครับ1-1ครับโอกาสมีเพียบเลยแหละครับรวมไปถึงลูกจุดโทษด้วยละป่า นัดต่อไปเชียงใหม่ FC จะได้เล่นในบ้านอีกครั้งนะครับวันเสาร์ที่ 21 มกราคมนี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดเวลา 18 นาฬิกาครับ